มาดูครับหุ้นที่คาดว่าจะได้รับอานิสงส์หลัง Bond Yield อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลย่ออย่างมีนัยยะ โรงไฟฟ้าที่คุยไป3โรงนั่นก็ใช่ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังมีหุ้นครับที่ มีลุ้นได้รับอานิสงส์จาก Bond Yield ย่ออย่างมีนัยยะนะครับตอน Bond Yield สูงๆถูกกดแบบ โงศีรษะไม่ขึ้นเลย นะครับมาดูครับ นะ บทวิเคราะห์จากหลักทรัพย์ Trinity น่าสนใจมากครับ บทวิเคราะห์จากหลักทรัพย์ Trinity หุ้น Bond Like ได้รับประโยชน์เต็มๆจากการปรับตัวลดลงของ Bond Yield ครับ หลักทรัพย์ CGS ขออภัยครับหลักทรัพย์ Trinity ให้เครดิตหลักทรัพย์ Trinity นะครับ ประเมินกลุ่มนี้ น่าจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์เต็มๆจากการปรับตัวลงรุนแรงของ Bond Yield เมื่อคืน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม REIT กลุ่ม IFF นะครับก็คือ Infra Fund หรือว่า Utility ต่างๆเนื่องจากจะมี Dividend Yield Gap ที่สูงขึ้น ส่วนกลุ่มอื่นๆที่คาดว่าน่าจะได้รับ Sentiment เชิงบวกในระยะสั้น หลักทรัพย์ Trinity มองไปยัง 3 กลุ่มนี้ครับ 1. หุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความสัมพันธ์กับดัชนี NASDAQ ของสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็น Delta KCE และ HANA กลุ่มที่ 2 ครับ หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้า ซึ่งอยู่ในหมวดของ Utility อาทิ B.Grimm กับ GPSC นะครับให้เครดิตหลักทรัพย์ Trinity กลุ่มแรก อิเล็กทรอนิกส์ name ชื่อมา 3 ตัวขึ้นหมด กลุ่มที่ 2 โรงไฟฟ้า name มา 2 ขึ้นทั้งคู่ กลุ่มที่ 3 หลักทรัพย์ Trinity บอกว่านี่ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จาก Bond Yield ปรับลงเช่นเดียวกันใครขอดูหน่อย เป็นหุ้นในกลุ่ม Finance ครับ Finance ไปกู้เข้ามาเพื่อไปปล่อยกู้ต่อ ตอนดอกเบี้ยสูงๆต้นทุนก็สูง พอดอกเบี้ยแม้จะค้างในระดับสูงแต่ กำลังจะกลับทิศมาเป็น ดอกเบี้ยลดลง อานิสงส์อย่างตรงไปตรงมาก็ต้องมาถึงกลุ่ม Finance ด้วยนะครับ หลักทรัพย์ Trinity เนมชื่อไปยัง 3 ตัวนี้ครับ สวัสด์ MTC และเงินติดล้อครับ 3 กลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์เต็มๆ จากการปรับตัวลดลงของ Bond Yield ตรงทั้ง sector และที่สำคัญที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยตรงทุกตัว กับการปรับตัวเพิ่มขึ้นระยะสั้นในวันนี้เครดิตหลักทรัพย์เทนิตี้ เครดิตหลักทรัพย์ทรินิตี้นะครับชื่นชมครับ และนี่คือครับกระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป็นเป้อเนกประสงค์แบบหูรูดครับมีทั้งหมด3แบบสนใจสั่งซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้ สินค้าพร้อมส่งแล้วครับมีทั้งสิ้น3แบบนี่คือแบบที่1สุขกาย สุขกายสัญลักษณ์เป็นรูปเต่าครับ สื่อถึงอายุยืนมีความหมายถึงสุขภาพที่ดีและสมบูรณ์มีอายุยืนยาวครับ แบบที่2ครับกระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูด แบบที่2 MP สุขใจ เป็นรูปนกกระเรียนคู่ สื่อถึงความรักครับนกกระเรียนคู่สัญลักษณ์แห่งรักแท้เป็นความรักความผูกพันเพราะนกกระเรียนจะอยู่เป็นคู่ด้วยกันตลอดชีวิต ไม่แยกจากกัน นอกจากนี้ครับยังหมายถึงให้อายุยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำงานราบรื่นเป็นไปด้วยดีและส่งเสริมนะการเรียน นะให้ได้ผลการเรียนที่ดีด้วย นี่เป็นแบบที่2 MP สุขใจนะครับ แบบที่3ครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูปแบบที่3 MP สุขทรัพย์ นะดูเผินๆเหมือนตู้ปลาครับ จริงๆเราต้องการสื่อนะครับเป็นความหมายที่ดีอีกความหมายหนึ่งนะครับ MP สุขทรัพย์ปลาคราฟ8ตัวสื่อถึงความร่ำรวยครับ ปลาคราฟเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ได้กำไรหรือประโยชน์จากการทำธุรกิจ ซึ่งหมายรวมทั้งการลงทุน ด้วยนะครับ เมื่อรวมปลาคราฟด้วยกัน8ตัวจึงหมายถึงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยเงินทองโดยไม่มีที่สิ้นสุดครับ นี่คือแบบที่3ถ้าชอบทั้ง3แบบ ตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะเลือกแบบไหนดีแล้วก็ชอบทั้ง3แบบเชิญครับ นี่เป็นเซตเลยสั่งครบเซต สุขกายสุขใจสุขทรัพย์ ในราคาพิเศษเพียง699สินค้าพร้อมส่งสั่งได้แล้ววันนี้เป้พรความสุขนะครับ สั่งครบเซต3ใบ3แบบราคาพิเศษ699พร้อมรับถุงพรความสุข1ใบ จัดส่งฟรีครับ นะสุขใจทั้งผู้ให้ สุขใจทั้งผู้รับ นะต้อนรับในช่วงใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านจะได้นำเอากระเป๋าเรียกทรัพย์เนี่ยนะไม่ว่าเป็นการมอบความสุขให้กับตัวเองคนในครอบครัวคนรอบข้างที่เรารักญาติสนิทมิตรสหายหรือคนที่ท่านปรารถนาดีด้วยสนใจเชิญนะครับสแกน QR Code หน้าจอหรือ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัว สนใจก็ เชิญได้เลยสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ